น้ำเบิดกินแล้วเด้อ จะลูกเอ้ย กูเที่ยวไปเอาน้ำเบิดมือได้มื้อนี้ ขายได้ตั้งทงอุ้งพุ่น
โอ้
เงินเหรียญ
อ่า
พอได้ค่าเหล้ามื้อแลง เจ้าของบ่ฮู้ดอกใช่ละเจ้าภาพ ไหนล่ะ นี่
เดินเปิดเล่น
เดี๋ยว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 เลื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้ว ว่าท่านไหน
พักกระดาษให้กล้องเว้ย
โอ้โห
ใหญ่ดีว่ะ
รอน้องตัวนั้นอยู่ โอ้ นี่เอาตัวนี้
โอ้ย คนนี้มือหมาน ต้องจับปลาคอจับปลาคอใหญ่ โอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่แล้วนี่ ปลาช่อนตัวบังเอฟเลย
ครับใหญ่จริงๆครับโอ้
โอ้ ย
ใหญ่มากครับ
ตัวนี้ใหญ่ไม่ใช่ตัวข้างล่างใหญ่
อันนี้มันตัวล่างใหญ่
ตัวข้างล่างนี่มัน พิเศษอยู่แล้วไซส์พิเศษ
ยี่เท่าหอยจุ๊บ
ตัวนี้ตัวนี้
อยู่อะไร
ไอ้บังนี่ ครับ
หมาอีกแล้ว นี่ถือว่ายังเล็กกว่านะถือว่าเล็กกว่า
ให้มันจริงให้มันจริง
ตัวใหญ่อยู่ดิ
เอ้ย
นี่ก็ถืออย่างนั้นเลยเหรอ ตัวหัวปลาวะเนี่ย เออ โซเน่โซเน่ สุดยอดสุดยอด
เอา เร็วเร็วเร็ว ไปใส่วะ หลุดมือหลุดมือเร็วเร็ว
สุดยอดสุดยอด
ปลาช่อนกินหม่ำปลาคอใหญ่ปะเนี่ย
ลูกลูกปลาช่อนกำลังกินหม่ำ
เว้ยลูกปลาคอใหญ่แบบนี้
อย่าลืมสับตะไคร้ครับเอ้ย